สวัสดีค่ะ มดนะคะที่ปรึกษาการขาย BMW Used Car millenniumauto สาขาลาดพร้าว ร้อยสิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านค่ะมาชมรถยนต์เข้าใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ ซีรีส์ห้า ค่ะ ตัวท็อปของเครื่องยนต์ปลั๊กอินค่ะ ก็คือรุ่น ห้าสามศูนย์ อี M Sport G สามสิบ นะคะ คันนี้เนี่ย Use Like Very New เลยค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆ แค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมดจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมค่ะว่าคันนี้มันจะสวยงามและน่าใช้ขนาดไหนค่ะ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
คันนี้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยค่ะ กล้องรอบคัน หลังคาซันรูฟ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ คันนี้เราทำราคาพิเศษเหลือเพียง สองล้านสี่แสนห้าหมื่น เท่านั้นเองค่ะ แล้วยังมี BSI ถึงเดือน หก ปี สองพันยี่สิบห้า หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจติดต่อนัดหมายดูรถกับมดนะคะ โทรได้เลยค่ะที่เบอร์นี้ค่ะ ซื้อรถก็เหมือนเลือกเนื้อคู่ ให้มดอยู่เป็นที่ปรึกษาคุณนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ